อายุย่างเลขสามอย่างพลอย ก็ต้องใช้เครื่องยกกระชับหน้าแบบนี้แหละถึงจะเห็นผล
อันนี้คือสภาพหน้าของพลอย มีความบวมนิดนึงนะคะ เพราะว่ากินส้มตำติดต่อกัน สองสาม วันแล้ว หน้าพลอยแบบนี้ตอนนี้เนี่ยเหมาะแก่การทดลองน้องพารินเป็นเครื่องยกกระชับหน้าที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย ปรับหน้าเรียวแล้วก็สลายไขมันในตัวเดียวกัน น้องเขาจะเปลี่ยนโหมดได้ สาม โหมดนะคะ วันนี้พลอยจะใช้เป็นโหมดสีม่วง หนึ่ง สอง สาม โหมดสีม่วงก็คือเนี่ยสามารถปรับเลเวลได้คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม
โหมดนี้คือโหมด contraction และ contouring
ไปเวลสามโอ้ยไปเวลหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
เบอร์ สาม คือแรงเกินไปสำหรับหน้าน้องจะมีสาม
พลอย
โหมดด้วยกัน สีม่วงที่พลอยลองอยู่ตอนนี้
เห็นในนี้ป่ะที่มันกระตุกอะ
คือโหมดยกกระชับขั้นสุดกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้กระชับขึ้นทันที
กระตุก มันหมุนได้ด้วยนะจ๊ะ หมุนแบบนี้เอ้ยหมุนอย่างนี้ได้
สามารถปรับหัวแบบนี้ให้เข้าถึงร่องแก้ม
ปล่อย
พลังงาน อี เอ็ม เอส กระตุ้นคอลลาเจนให้หน้าหายบวมแล้วริ้วรอยดูตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนี้น้องยังมีโหมดสีฟ้า Soothing and Recovery ฟูผิวจากความเหนื่อยล้า
ช่วย นอกจาก ฟ้า ฟื้น
และปลอบประโลมผิวอย่างล้ำหน้าดูตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็พลอยใช้โหมด
และ ผิวหน้า แล้ว
Activating Anti-Aging สีแดงสกินแคร์ของพลอยในตอนกลางคืนนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต
ผลัก หมด
ลดริ้วรอยทั้งตื้นและลึกให้ผิวกลับมาแน่นนุ่มฟู
ทำ
ดูมีน้ำมีนวลเหมือนคนนอนเต็มจิ๋วแต่แจ๋วมากเครื่องนี้กระชับหน้าง่ายๆได้ที่บ้านอาทิตย์ละ
ดู จิ๋ว ยก แค่
หนึ่งถึงสาม ครั้งที่ได้คือดีขึ้นระดับหนึ่งเลยดูเด้งดูอิ่มดูฟูขึ้นมากๆ
ผลลัพธ์ หน้า